การที่เรา จำเป็นต้อง อบรม ต้องฝึกตน บ่อยๆอย่างนี้นะ ก็ให้พากัน ระลึกให้ได้ ว่า เนื่องจากว่าการฝึกตนของเราเนี่ยมันยังน้อยไป เราไม่ได้ฝึกตนมามากตั้งแต่ก่อนมา คือตั้งแต่อดีตชาติหนหลังนู่นน่ะมา การฝึกฝนอบรมตนนี่มันน้อยไป เพราะฉะนั้นเกิดมาชาตินี้นะ เรามันถึงได้ สมองทึบในเรื่องศีลธรรม เรื่องธรรมะอันสุขุมลุ่มลึก เราไม่สามารถที่จะรู้ได้ ไม่สามารถจะบรรลุได้ง่ายๆ ทั้งนี้ก็เพราะว่าการฝึกฝน อบรม ตัวของเราเองทุกคนนี่แหละ มันน้อยไป ระลึกถึงตนให้มันได้ ท่านผู้ที่ได้ฝึกฝนอบรมตนมาแต่ก่อนนั้นมาก พอสมควรแล้วอย่างนี้ พอเกิดมาชาตินี้ ท่านฟังธรรมท่านก็รู้ ทำได้ทันที สามารถบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้ในขณะที่ฟังธรรมจบลง ก็มี บางพวกก็ ฟังธรรมแล้ว ก็เข้าใจในแนวทางปฏิบัติได้ทันที แล้วก็จำเอาแนวทางนั้นไปปฏิบัติตาม เมื่อปฏิบัติไปก็เห็นผลไปทันที จิตใจก็ดูดดื่มในธรรมะนั้นไปเรื่อยๆ ในที่สุดท่านก็สามารถบรรลุมรรคผลธรรมวิเศษได้ นี่ท่านผู้ที่ฝึกตนมามากนะ ย่อมเป็นอย่างนี้แหละ ไม่ใช่ว่า ใครๆที่ไม่ได้ฝึกตนมาเท่าที่ควรก็มาบรรลุได้ อันแต่ข้างพระพุทธเจ้านั้น อย่างนี้มันไม่ถูกต้อง ที่จริงท่านฝึกตนมาตั้งหลายชาติหลายภพมาแล้ว เริ่มแต่เป็นผู้ครองเรือน เป็นผู้ครองเรือนมาก็ฝึกให้เป็นผู้มีศีลห้า นี่มาก่อน เมื่อมีศีลห้า บริบูรณ์แล้ววันนี้ก็ฝึกให้มีศีลอุโบสถ เนี่ย8 ค่ำ 15 ค่ำเดือนหนึ่ง4 ครั้ง อย่างนี้นะแล้วก็ ฝึกตนให้นำตนเข้าไปอยู่ในวัดวาอาราม สมทานศีลอุโบสถอันประกอบไปด้วยองค์8 ประการ ชั่ววันหนึ่งคืนหนึ่ง ในระหว่างที่รักษาอุโบสถอยู่นั้นก็ฟังธรรมด้วย ทำสมาธิภาวนาไปด้วย นี่สำหรับผู้ครองเรือนนะไอ้ อุบายวิธีฝึกตน ก็ถือโอกาส7 วันไปฝึกตนในวัดวาอารามสักครั้งหนึ่ง เดือนหนึ่งมีอยู่4 ครั้ง คนแต่ก่อนนักบัณฑิตนักปราชญ์ทั้งหลายท่านบำเพ็ญมาแล้วข้อปฏิบัติเหล่านี้นะ ดังนั้นเนี่ยควรพากันรู้ แนวทางปฏิบัติอันนี้ไม่ใช่ว่า เฉพาะแต่พระพุทธเจ้าของเรานี่พระองค์เดียวหาไม่ได้ แม้พระพุทธเจ้าพระองค์ก่อนๆมาตรัสรู้ในโลก ก็มีข้อวัดปฏิบัติเหมือนกันนี้เองนะ ก็มีให้ทานมีรักษาศีลมีภาวนามีการฟังธรรม เหมือนกัน นั่นแหละสำหรับผู้ที่มี อินทรีย์บารมีแก่กล้า ก็ไม่พอใจอยู่ในเพียงข้อปฏิบัติเท่านั้นบัดนี้ ก็จึงเอาตัวเข้าบวช ถ้าเป็นผู้หญิงก็ บวชเป็นชีนุ่งขาวห่มขาว สมทานศีล8เป็นนิจศีลไป แล้วก็ฟังธรรมภาวนา อุปถัมภ์บำรุงพระภิกษุสามเณร ในสิ่งที่ในกิจที่ควรทำ ของตนของตน นี่สำหรับถ้าเป็นผู้ชายก็ต้องออกบวช ถ้ายังบวช ห่มนุ่งเหลืองห่มเหลืองยังไม่ได้ ก็นุ่งขาวห่มขาวโกนศีรษะ ไปก่อนรักษาศีล8เป็นนิจศีลเช่นเดียวกันกับผู้หญิง เมื่ออบรมตนไป เห็นว่าใจมันเห็นผลแห่งการบวช ใจมันดูดดื่มแล้ว มันไม่มีถอยหลังแล้วอย่างนี้ อุปัชฌาย์อาจารย์ก็จะบวชพระ ให้ ถ้าผู้ที่มีอายุยังไม่ครบพระก็บวชเป็นสามเณร <coughs> เมื่อบวชมาแล้ว ก็มาทำข้อวัดปฏิบัติ ให้เข้มงวดกวดขัน ยิ่งกว่าที่ยังไม่ได้บวช เพราะมันเกี่ยวกับสิกขาบทวินัย หลายมาตรา ที่พระพุทธเจ้าทรงบัญญัติห้ามมานั้น ก็จะความสำรวมระวังก็จึง ที่เข้ากลัว ที่ไม่ได้บวชเป็นพระเป็นเณร เพราะฉะนั้นการบวชเป็นพระเป็นเณรนี่ จึงได้อานิสงส์มาก กว่าผู้ครองเรือนถ้าพูดถึงอานิสงส์ของการบวชนะ นั่นแหละ อานิสงส์ของการบวชนี่ นอกจากได้บุญได้กุศลแล้ว ก็สามารถชำระ อาสวะกิเลสให้น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจได้ เรียกว่าสามารถละอาสวะกิเลส ให้เบาบางออกไปจากจิตใจได้ดีกว่าผู้ครองเรือน เพราะได้มีโอกาสเต็มที่ สำหรับผู้ไม่ประมาทนะ ถ้าผู้ประมาทแล้วก็อย่างว่านั่นแหละ ถึงจะบวชอยู่สักกี่พรรษา ก็ยังเอาชนะกิเลสหยาบๆไม่ได้ก็มีอยู่ถมไป <coughs> ดังนั้นแหละ ข้อปฏิบัติในพุทธศาสนานี่ พระศาสดาก็ทรงแสดงไว้สำหรับ คนทุกประเภท ทุกเพศทุกวัย ทรงแสดงไว้หมดเลย เป็นผู้ออกบวชไม่ได้เป็นคฤหัสถ์ครองเรือน ก็ทรงแสดง ข้อปฏิบัติ3ประการ แนะนำให้ทำบุญบริจาคทานด้วยวัตถุสิ่งของ ที่ตนแสวงหามาได้โดยทางที่ชอบ ไม่หวงไว้บริโภคจำเพาะผู้เดียว เพราะว่า ชีวิตของคนเราเนี่ยไม่ใช่เกิดมาคนเดียว มันเกิดมาอยู่ในชุมนุมชนหมู่ใหญ่ เรียกว่าอยู่ในที่แวดล้อมของคนหมู่มาก ดังนั้น จะมาเห็นแต่แก่ตัวฝ่ายเดียว ไม่เห็นแก่หมู่แก่คณะไม่เห็นแก่ท่านผู้มีพระคุณ เช่นนี้นั้นผู้นั้นย่อมจะอยู่ มีชีวิตเป็นอยู่ด้วยความยากลำบาก เพราะจะไป ขอร้องใครช่วยเหลือเกื้อกูลในเวลาตน มีอุปสรรคขัดข้องอะไรขึ้นมานี่เพื่อนก็ไม่ช่วย คนที่เห็นแก่ตัวไม่มีการเผื่อแผ่เลยอย่างนี้นะ พระพุทธองค์ทรงพิจารณาเห็นอย่างนี้จึงได้แนะนำพุทธบริษัททั้งหลาย ทำบุญบริจาคทาน นอกจาก สละเข้าของเงินทอง สงเคราะห์สงหาวงศาคณาญาติ มิตรสหายที่ควรให้ควรบริจาค แล้วก็ยังมีการบริจาค ทานแก่ ท่านผู้มีพระคุณแก่ตน เช่นมารดาบิดาครูบาอาจารย์ พระสงฆ์สามเณร ผู้ เป็นเนื้อนาบุญของชาวโลก การบริจาคทานแก่พระสงฆ์สามเณร นี่ นอกจากว่าจะเป็นบุญเป็นกุศลส่วนตัวแล้ว ก็ยังเป็นการต่ออายุของพระพุทธศาสนาสืบต่อไป ให้ยืนยาวนานต่อไป เพราะว่า ผู้ที่จะรักษาพุทธศาสนา ให้ยั่งยืนต่อไปได้ก็ได้แก่บริษัทสี่เหล่า คือภิกษุสามเณรอุบาสกอุบาสิกา ภิกษุสามเณรไม่ได้ทำนาทำสวนไม่ได้ทำการค้าขาย ไม่มีสมบัติอะไร พอที่จะมาเลี้ยงชีพด้วยตนเองได้ ต้องอาศัยปัจจัยจาก ทายกทายิกาผู้ครองเรือน บริจาคมาก็จึงเป็นอยู่ไปได้ จึงประพฤติพรหมจรรย์ไปได้ ดังนั้นการที่พุทธศาสนา จะมั่นคงยั่งยืนเพื่อเป็นประโยชน์แก่คนหมู่มากไปได้ก็อาศัย บริษัทสี่เหล่า พร้อมใจกันอุปถัมภ์บำรุงตามหน้าที่ของตน หน้าที่ของทายกทายิกา ก็ขวนขวายหาปัจจัยสี่มีอาหารและบิณฑบาตเป็นต้นนั่นเอง เมื่อมีปัจจัยสี่ เหล่านั้นมาแล้วก็แบ่ง กินบ้างแบ่งทานบ้างอย่างนี้แหละ ฝ่ายพระภิกษุสามเณร เมื่อได้บวชเข้ามาแล้วก็สำนึกถึงหน้าที่ของตน ว่าหน้าที่ของผู้บวชเข้ามามีอย่างไรบ้าง พระพุทธเจ้าทรง บัญญัติห้าม ไม่ให้ทำอะไรบ้างไม่ให้พูดยังไงบ้าง แล้วทรงพระอนุญาต ให้ทำตาม อย่างไรบ้าง อย่างนี้เราก็ศึกษาให้รู้ให้เข้าใจ เพราะว่าในพระวินัยเนี่ยมีทั้งข้อห้าม มีทั้งข้อทรงอนุญาต เช่นอย่างว่าทรงอนุญาตให้ เก็บ เภสัชทั้งห้า มี เนยใสเนยข้นน้ำมันน้ำผึ้งน้ำอ้อย นี่ไว้ฉันได้7 วันเนี่ย อย่างนี้เก็บไว้แล้วฉันได้ทั้งไม่เลือกกาลเวลาอันนี้นะ อย่างนี้แหละที่ทรงอนุญาต แต่ถ้าเลย7 วันไปแล้วต้องสละสำหรับพระภิกษุ เก็บไว้อีกต่อไปก็มีโทษอย่างนี้ และอื่นๆอีกผู้ศึกษาพระวินัยก็ย่อมรู้ในข้ออนุญาต แล้วก็รู้ในข้อห้าม อย่างนี้แหละ เป็นพระภิกษุสามเณรก็ต้องศึกษาในสิกขาบทของตนให้รู้ให้เข้าใจ โดยถ่องแท้แล้วก็พยายาม สำรวมระวัง ข้อที่ทรงบัญญัติห้ามไม่ล่วงเกิน ข้อสิ่งใดที่ทรงอนุญาตก็จึงค่อยทำไป ผู้เป็นทายกทายิกา ก็ทรงบัญญัติสิกขาบทห้ามไว้เหมือนกัน แต่ว่าสิกขาบทที่ห้ามไว้นั้น มันก็ มีน้อยกว่า นักบวช เรียกว่าทรง บัญญัติห้าม เป็นขั้นตอนไป เช่นอย่างว่า ศีลห้าอย่างนี้นะ อันนี้มันก็เป็น ข้อปฏิบัติเบื้องต้นเลย เพราะศีลห้านี่ทรงบัญญัติ ห้ามไม่ให้ล่วงเกินก็เพราะว่า เมื่อใครล่วงเกินเข้าไปแล้วมันก็เป็นบาป มันเป็นบาป ก็จึงได้ทรงบัญญัติจำกัดไปเพียงห้าข้อนี่แหละ เพราะว่า ห้าข้อนี้ ไอ้บรรดาบาปทั้งหลายในโลกอันนี้นะ มันก็มีอยู่ห้าประการนี้เองแหละ ส่วนใหญ่นะ หลักของบาปนะ แต่ทีนี้ ส่วนปลีกย่อยนะมันก็มีออกไปจากนี่แหละออกไปจากศีลห้าข้อนี้เองนะ เพราะฉะนั้นพระพุทธองค์เจ้าจึงได้ทรงบัญญัติ สิกขาบทห้ามไว้ห้าประการนี้ สำหรับผู้ครองเรือน เป็นอย่างนั้น ทีนี้เมื่อมีศรัทธาแรงกล้าขึ้นไปกว่านั้นก็เอา สมทานศีลอุโบสถไปดังกล่าวมาแล้วนั่นแหละ เป็นขั้นตอนไปอย่างนั้นสำหรับทายกทายิกา จนตลอดถึงมาได้นุ่งขาวห่มขาวโกนผมโกนคิ้ว อะไรเข้าไปอย่างนี้ สำหรับผู้หญิงแล้วก็คงจะสิ้นสุดลงนั้นแหละการบวช แต่สำหรับผู้ชายแล้วก็ จะได้ เลื่อนขั้นขึ้นไปบวชเป็นพระภิกษุสามเณรต่อไป ข้อปฏิบัติทั้งหมดนี้ล้วนแต่เป็นสันเลขะปฏิบัติ แต่ว่าเป็นการ ขัดเกลากิเลสตัณหาอวิชชาทั้งหลายให้ น้อยเบาบางออกไปจากจิตใจ ถ้าผู้ใดสมทานมั่นในใจไม่ล่วงเกินในข้อห้าม ข้ออันใดที่ทรงอนุญาตก็ทำตามไป อย่างนี้แล้วก็ผู้นั้นจักเป็นผู้ไม่มีโทษติดตัว จักไม่มีบาปติดตัว เป็นพระภิกษุสามเณรนี่ เป็นอุดมเพศ เป็นเพศอันอุดม เป็นที่กราบที่ไหว้สักการะบูชาของทายกทายิกา ดังนั้นพระศาสดาจึงได้ทรงบัญญัติ ห้ามความประพฤติ ไว้หลายอย่าง เพื่อให้มีความประพฤติเรียบร้อยดี มีจรรยามารยาท ดีกว่าผู้ครองเรือน ถ้าไม่เช่นนั้นแล้วทายกทายิกาก็จะไม่ยินดีกราบไหว้สักการะบูชา เช่นอย่างเป็นพระภิกษุ สามเณรมาเนี่ย ยังแสดงบทบาทแห่งความโกรธโมโหโทโสอะไร ออกมาให้ทายกทายิกาได้เห็นอย่างนี้ เมื่อเป็นเช่นนั้นใครเขาจะไปยินดีกราบไหว้ เพราะเป็นพระคำว่าพระนี่เป็นผู้ประเสริฐ ผู้ประเสริฐในที่นี้ต้องไม่เบียดเบียนใคร การแสดงความโกรธออกนั้นนะมันเป็นการแสดงถึงความเบียดเบียน เป็นอย่างนั้น ฉะนั้น จะเป็นพระไม่ได้ จะเป็นพระโดยคุณธรรมไม่ได้เลย เป็นพระได้แต่สมมุติตั้งแต่ผ้าเหลือง เท่านั้นเอง แล้วก็ยังสะสมอะไรต่ออะไรอยู่เหมือนอย่างฆราวาสวิสัย อย่างนี้นะ ถ้าหากว่า พระภิกษุสงฆ์สามเณรรูปไหนไปสะสม ปัจจัยเครื่องอาศัยไว้มาก เกินประมาณอย่างนี้ ชาวบ้านเห็นเขาก็คลายศรัทธาเลื่อมใสลง เขาก็ไม่ยินดีที่จะกราบจะไหว้ไม่ยินดีที่จะถวายไทยทานต่างๆ ถ้าหากว่าพระภิกษุสามเณรประพฤติอย่างนี้เป็น ส่วนมากแล้วพุทธศาสนาก็จะเสื่อมไป โดยเร็วที่สุดเลยทีเดียว จะไม่ตั้งยั่งยืนอยู่ได้ เพราะว่าเมื่อทายกทายิกาไม่เลื่อมใสในพระแล้วไม่ ทำบุญบริจาคทานแล้วนี้พระก็อยู่ไม่ได้ ก็ต้องสึกออกไปทำมาหาเลี้ยง ปากเลี้ยงท้องตัวเอง ไปอย่างนั้นเนี่ย วัดวาอารามนี่ถ้าขาดพระภิกษุสามเณรอยู่อาศัยแล้วก็ไม่มีความหมายอะไรเลย นั่นแหละพุทธศาสนา จะเสื่อม ไปได้ก็เพราะบริษัทสี่เหล่านี้แหละ ไม่พร้อมใจกันปฏิบัติ ตามธรรมตามวินัย ตามหน้าที่ของตนของตน ให้เต็มที่ หมายความว่าอย่างนั้น พุทธศาสนาจึงได้เสื่อมไป ดังนั้นเมื่อทราบอย่างนี้แล้ว ก็ขอให้พากันตั้งอกตั้งใจ ทำหน้าที่ของตนของตนให้สมบูรณ์ ให้เต็มที่ หน้าที่ของภิกษุสามเณร ก็สำรวมในธรรมในวินัยให้เข้มงวดกวดขันอย่างเต็มที่ สำรวมจรรยามารยาทให้ละมุนละไม อย่าไปแสดงความโมโหโทโสอะไรกับใคร ต้องมีขันติธรรมอดกลั้น ต่อคำด่าว่าเสียดสีต่อคำกระทบกระทั่งต่างๆ ธรรมดาเป็นพระเป็นเณรนะ ต้องมีขันติธรรมอยู่ในใจเป็นเครื่องประดับใจ เช่นนี้มันจึงจะเป็น ที่น่าเลื่อมใสนับถือของทายกทายิกา นี่เพิ่งเข้าใจ ก็ในเมื่อ พระภิกษุสามเณรน่ะยังละ กิเลสไม่หมดนี่นะ มันก็ต้องอาศัยความอดทนแหละ อดกั้น ไม่ให้กิเลสมันมีอำนาจเหนือจิตใจได้ เราอาศัยความอดแหละไปก่อนเมื่อเรายังละมัน ยังถอนรากของมันไม่ได้ อย่างนี้แหละ แม้เป็นคฤหัสถ์ก็เหมือนกันมีกิเลสเหล่านี้เหมือนกัน เพราะฉะนั้นเรื่องความอดทนนี่นะ มันจึงเป็นหน้าที่ของเราทุกคนทั้งนักบวชทั้งคฤหัสถ์ ก็ต้องเอาไปใช้ไป สร้างขันติความอดทนนี้ให้เกิดมีขึ้นในตน ให้ได้ ถ้าใครไม่สร้างความอดทนนี้ให้เกิดมีขึ้นในตนแล้ว ผู้นั้น ก็จะละความชั่วไม่ได้เลย ละความโลภความโกรธความหลงพวกนี้ให้เบาบางไปไม่ได้เลย แม้จะมีปัญญาอย่างไรก็ตาม ถ้าไม่มีความอดทนนี่ประกอบด้วยแล้วไม่ได้ เช่นอย่างว่าเมื่อมีเรื่องไม่ดีไม่งามกระทบกระทั่งเข้ามา มันจะโกรธอย่างนี้นะ อดกั้นลงไว้ไม่โกรธมันอย่างนี้ เมื่อไม่โกรธมัน ได้อย่างนั้นแล้วใจมันก็เป็นปกติ ภายหลังมาจึงค่อยใช้ปัญญา พิจารณาให้เห็นโทษแห่งความโกรธนั้นบัดนี้นะ ไอ้ความโกรธนี่มันไม่ดีอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้น เป็นหน้าที่ของปัญญาจะพึ่งสอดส่องมองเห็น ก็เมื่อมันเห็นโทษแห่งความโกรธด้วยอำนาจแห่งปัญญาอย่างนั้นแล้ว มันก็จะ ละความโกรธนี้ให้เบาบางไปเรื่อยๆแล้วบัดนี้นะ จะไม่สะสมความโกรธนี้ไว้เลย ถ้าใครไม่ใช้ปัญญาพิจารณากิเลสแต่ละอย่างละอย่างนี้ ไม่เห็นโทษของมันไม่เบื่อหน่ายมันแล้วละมันไม่ได้ พูดอย่างสั้นๆเป็นอย่างนั้น เพราะว่ากิเลสเหล่านี้นะ ก็ใจต่างหากนี้เป็นผู้สร้างมันขึ้นมา ไม่ใช่ว่ามันเกิดเองเป็นเองนะ ไม่ใช่นะ ใจชอบใจกับกิเลสเหล่านั้นก็สร้างมันขึ้นมา อย่างนี้ ทีนี้เมื่อใจนี้ไม่เบื่อมันไม่เห็นโทษของมันจะไปละมันได้ยังไงอ่ะ ตัวเองเป็นผู้สร้างมันขึ้นมา คิดดูให้ดี ไม่มีใครสร้างให้นะ ตนเองสร้างเอา เช่นอย่างว่า เมื่อใครแสดงกิริยามารยาท ไม่ให้พออกพอใจแล้ว อย่างใดอย่างหนึ่งขึ้นมาเลย มันก็โกรธขึ้นมาเลยอย่างเงี้ยเนี่ย คนส่วนมากมักจะไปโทษคนอื่นนั่นแหละ คนนั้นนะมาทำให้เราโกรธเพราะว่า คนนี้นะทำให้เราเสียใจ อย่างนี้แหละ อ้าวเราจะไปห้ามเขาได้ยังไงอ่ะ